สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จับมือกับบริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ส่งเสริมผลิตและพัฒนานักศึกษาอาชีวะ สายโรงแรม อาหาร และแฟชั่นไลฟ์สไตล์ค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือ การสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคี เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง ให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ และการพัฒนาประเทศ ร่วมกับบริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน และพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาครูอาชีวะสาขาการโรงแรมรุ่นที่หนึ่ง โดยความร่วมมือในครั้งนี้มีระยะเวลา ห้า ปีค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีหน้าที่ในการผลิตและพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพและสมรรถนะสูง ให้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ ซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการ จะต้องอาศัยความร่วมมือกับภาคเอกชน โดยเฉพาะบริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำ ดำเนินการธุรกิจภายใต้แบรนด์ดังของประเทศ เข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตและพัฒนากำลังคน สนับสนุนแหล่งเรียนรู้และแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ด้วยศักยภาพและมาตรฐานในการบริหารจัดการองค์กร ตลอดจนเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งจะช่วยยกระดับการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เพิ่มโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน และเติบโตไปเป็นกำลังคนสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป สำหรับการทำความร่วมมือในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์และการดำเนินงานและกิจกรรมความร่วมมือดังนี้ หนึ่ง ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงด้านโรงแรม ด้านอาหาร และด้านแฟชั่นไลฟ์สไตล์ สอง พัฒนาหลักสูตรด้านโรงแรม ด้านอาหาร ด้านแฟชั่นไลฟ์สไตล์ และด้านอื่นที่เกี่ยวข้องให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ สาม พัฒนาครูและบุคลากรอาชีวศึกษาด้านโรงแรม ด้านอาหาร และด้านแฟชั่นไลฟ์สไตล์ สี่ สนับสนุนและส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะวิชาชีพ และแหล่งฝึกอาชีพสำหรับนักศึกษาทุกระดับในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง และ ห้า เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ ตลอดจนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทุกมิติ รวมทั้งสนับสนุนและส่งเสริมการสร้างแหล่งเรียนรู้ การถ่ายทอดองค์ความรู้ในการจัดการอาชีวศึกษา